หิมะยังตกอยู่เลยค่ะ เวลาตอนนี้ก็ บ่าย 2:30แล้ว เมื่อเช้าก็ไม่ได้ตกเยอะขนาดนี้นะ แต่ว่าช่วงบ่ายรู้สึกว่าหิมะจะตกหนักขึ้น สงสารไก่เนาะ ไม่มีหญ้าเขียวไว้กิน เดี๋ยวเอาแครอท เป็นแครอทบด อ้าว แล้วก็มีแฮมเบอร์เกอร์ <laughs> 2 อัน วันนี้ไก่กินแฮมเบอร์เกอร์ อุ้ย เดี๋ยวไปดูไข่ก่อนค่ะ ฝั่งนี้มืดมองไม่เห็นเลย อ้าว <laughs> บิน กระโดดลงมาตัดหน้า เก็บไข่ก่อน ใบ ข้างบนอีก วันนี้ไก่ออกไข่เยอะจัง โอ้เกือบเต็มกะละมังเลย เดี๋ยวฝั่งนี้ยังไม่ได้เก็บเลย วันนี้ไก่ออกไข่เต็มกะละมังเลย จะลื่นตกแตกก็ตรงนี้แหละ วางไว้ก่อน ประตูแป๊บหนึ่ง เก็บหญ้าออกก่อน โอ้ยวันนี้ไก่ออกไข่เยอะจริงๆ20 กว่าใบ เอาไข่มาให้แมวกิน เดินเอา ขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ไปให้ไก่ฝั่งโน้นก่อนค่ะ ความจริงหิมะมันก็ไม่ได้ตกเยอะมากหรอก ตกแค่ปล่อยๆ แต่ว่าตกแต่เช้ายังไม่หยุด แต่ที่รู้คือหนาวค่ะ หนาวมาก แบ่งกัน อ่ะ ใจเย็นใจเย็น มีน้ำกินไหมเนี่ย น้ำร้อนกับน้ำเย็นผสมกันค่ะ เอาแบบอุ่นๆพอ โอเคพอละ เมื่ออาทิตย์ก่อนเรายังไอ้นี่อยู่เลย ยังมาพรวนดินแปลงผักกันอยู่เลย มาวันนี้หิมะตกซะงั้น เอาน้ำมาให้ใหม่ละ ดูสิ อันนี้น้ำอุ่น พายุหิมะเลย คนเกาะรองเท้า โอ้ย โอ้ยลม ลม ลมแรงมาก อันนี้เวลา 6:20 ยังไม่มืดเท่าไหร่ เหมือนช่วงนี้เวลามันเริ่มจะเปลี่ยนแล้วค่ะ อันนี้ลงมาให้อาหารไก่มื้อเย็นอีกรอบนึงค่ะ โอ้ย น้ำร้อนให้ไก่ ร้อนไป ร้อนไปเดี๋ยวไก่กินน้ำเข้าไปสุกพอดี โอเค นี่ ทำไม มี3ตัว น้ำร้อนก็ร้อนจริงๆนะควันขึ้นเลยอะ น้ำอุ่น อ่ะฝั่งไหน
Hier.
ฝั่งนี้อ่ะ
Sie hat eigentlich noch.
เอง
Aber gut auch genug, ja. Hast du bringt Salat?
เนี่ย นี่แหละเช้าเย็น เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาปล่อยไอ้ไก่3ตัวเนี้ยเพราะว่ารู้สึกว่ามัน หายป่วยแล้ว มันกินอาหารได้เยอะขึ้นแล้ว ปิดไฟก่อน
Heiße Wasser.
Wasser ลืมน้ำฝั่งโน้น เดินไปเดินมาก็6:30แล้ว หันไปอย่างโน้น จะออกไปดูข้างนอกจะมืดหรือเปล่า ตอนลงมาก็6:20เอง แป๊บๆเวลาแป๊บๆก็ หมดวันแล้วค่ะ กลางคืนหนาวเนาะหนาวติดลบด้วย สงสารไก่ กลัวไก่ตายเหมือนกันนะ
Wie?
นะปิดไฟก่อนค่ะ ว่าไปแป๊บเดียวเอง เมื่อกี้ยังสว่างกว่านี้แค่10 นาที หันกลับมามืดแล้ว อันนี้6:30ค่ะ แต่ที่รู้ ลมแรงมากเลย โอ้ยเย็นค่ะ น้ำเป็นน้ำแข็ง
Kommst du mit, oder was? Ha?
เนี่ย ไม่เข้าไปหรอกค่ะ
Hast kein Gutschuh, oder?
เปล่า ข้างในมันมืด ไก่มันก็นอนกันแล้วด้วย อันนี้ไฟเซ็นเซอร์ค่ะ เดินผ่านมันก็จะติดทันที อันนี้กำลังรอคนให้อาหารไก่ออกมาค่ะ อันนี้ไข่เก็บมาเมื่อตอน บ่าย 2ค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปไว้ข้างใน โอ้ย โอ้ยลื่นลื่นลื่น
Gar nicht so dunkel, nur die Wolken so dunkel.
มืดตึ๊บ
Weißt du?
ฮะ Was?
Da oben noch viel Licht. Weißt du?
มันกำลังจะมืดแล้ว มาปิดบ้านไข่ โอเค
Aha.
ไป หนาวหนาวหนาว เย็นไปเลยจ้าเย็นมากเย็นมาก ดูท้องฟ้าในกล้องสิ ครึ้มเลยค่ะ